สนับสนุนโดยร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี Just Go Together Episode 1 by Matrix ให้คุณเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโดกับนงอเด ติดตามได้ที่ www.facebook.com/justgo.tv สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอาซ่า รายการเที่ยวไปชิมไปของคนวัยมัน กับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้เพื่อนๆต้องร้องอาซ่า
ฮงอิก University
ย่านฮงแด หรือย่านธุรกิจรอบๆมหาวิทยาลัยฮงอิก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่นี่เต็มไปด้วยแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และสำหรับรายการอาซ่าของเราวันนี้ มิราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวในย่านฮงแดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Trick Eye Museum หรือพิพิธภัณฑ์3มิตินั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้ตั๋วมาแล้ว ราคาก็อยู่ที่ 15,000 ค่ะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใครที่อายุต่ำกว่า 18 ก็อยู่ที่ 12,000 วอนนะคะ แล้วค่ะข้างในนะคะเขาก็จะมีเหมือนแบบกิจกรรมให้ทำเล็กๆน้อยๆสำหรับแบบเด็กๆครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตรงนี้เขาก็จะมา paint อะไรก็ไม่รู้ <laughs> น่ารักดี ตรงนี้นะคะเป็นห้องแรกเลยที่เข้ามา เขาก็จะโชว์พวกเป็น history of trick eye เฮ้ย มีภาษาไทยอ่ะ ทำให้เรารู้ว่าคนไทยมาเยอะ
Trick Eye Museum เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวชมมากที่สุดแห่งหนึ่งค่ะ ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รวบรวมงานศิลปะลวงตาทั้ง 2 มิติและ 3 มิติไว้มากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่ถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายรูป โดยอาศัยมุมมองและแสงเงาสร้างมิติ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สรรหาไอเดียในการถ่ายรูปคู่กับงานศิลปะเหล่านี้ ราวกับสัมผัสหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพเหล่านี้เลยล่ะค่ะ
ภาพแต่ละจุดนะคะเขาก็จะต้องมีมุมมองในการที่จะแบบดูแล้วแบบอุ้ยเป็นอะไรที่แบบ trick eye เราจริงๆนะคะ ซึ่งจุดที่สามารถมองเห็นหรือว่าถ่ายภาพได้เขาก็จะแปะเอาไว้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาใครมาเนี่ยอยากจะได้ภาพเก๋ๆก็ลองมองหาจุดนี้นะคะแล้วก็ดูว่าลูกศรชี้ไปที่รูปไหนแล้วก็ยืนตรงนั้นถ่ายรูป เอาแล้วบอกมา work ต้องช่วยคอลเซ็นเตอร์นิดนึงค่ะ เดี๋ยวไม่ผ่าน แล้วแต่ละภาพนะคะเขาก็จะมีเป็น information บอกด้วยว่า มันคืออะไรเป็นภาพอะไรนะคะ มีความหมายว่ายังไง แล้วก็ควรจะถ่ายรูปแบบไหน ขอลอกคนนี้ละกัน พอจะเนียนไปกับเขาได้ไหมคะ ที่ Trick Eye Museum นะคะ เขาจะมีหลายห้องมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเดินมาจนเหนื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ห้องแต่ละห้องนะคะ เขาก็จะจัดแสดงให้ต่างกันค่ะ ทั้งแบบร่วมสมัยแบบย้อนไปในอดีตหลายพันปีที่แล้ว อนาคตโอ้โห มีทุกอย่างเลยค่ะจนเมื่อกี้เนี่ยมิลาก็ไปเวนิสมาแล้วก็ตกน้ำมาแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาในสไตล์แบบเกาหลีโบราณโบราณสักนิดนึงนะคะ ขอมาเป็นแบบกษัตริย์มเหสีอะไรสักหน่อยมา
สำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในเกาหลีของรายการอาซ่าในวันนี้ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์แสนใจดีของเราด้วยนะคะ นั่นก็คือร้านอาหารคิมจูค่ะ มีสาขาอยู่ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีเมนูเด็ดๆ เอาใจคน love อาหารเกาหลีอย่างมิล่าด้วย รับรองค่ะว่ารสชาติต้องถูกใจเพื่อนๆแน่นอน อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงอาหารเกาหลีมาที่ร้านอาหารคิมจูได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับหนังสือดีน่าอ่านจากสำนักพิมพ์จ้ำอ้าวสัปดาห์ละ 5 รางวัล เพียงเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้รายการอาซ่าของเรา พาไปเที่ยวที่ไหนในประเทศเกาหลี พร้อมทั้งเหตุผลสั้นๆ ผ่านทาง www.facebook.com/azathailand.tv ส่งเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ